ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ไม่ค่อยสู้ดีครับอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับสำหรับอ่าสิบสี่ แล้วตอนนี้นะครับสำหรับชลบุรีก็ถือว่าครับฉัตรมงคลเดืองธนโรจน์ครับสารัตน์สนธิสวัสดิ์นะครับ แล้วก็มีเกมรุก้ามูริโลเฟรตัสนะครับวิลเลียมดิล่าแล้วก็อามาดู
นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดที่เจอกันก็ย้อนไปกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชลบุรีเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับในศึก เอฟ เอ คัพครับ
เอาครับผู้ตัดสินคุณเฉลิมงามสมครับเป่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่สนามนะครับชลบุรี ยู ที เอ็ม Stadium นะครับ อามิลาลีไหลมาที่อิโตะ อิโตะจะเปิดมาแต่ว่าโดนบล็อกไว้ได้ครับเก็บไว้ได้ แล้วบอลจะสวนแต่ว่าเปิดมาไม่ดีสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ให้กับชลบุรีแล้วครับ
โดยอิโตะครับ เข้าตรงนี้โดนทั้งคนทั้งบอลแล้วจังหวะทับเลยครับโอ้โห มูโรเฟตัสไม่ค่อยติดด้วยครับ
มาด้านซ้ายครับโอ้โหลูกนี้สไลด์มาโหจากพิมพ์แพ้เข้าด้านหลังนี่เสี่ยงครับที่จะโดนใบเหลืองนะครับอืมนะครับฤดูกาลนี้ให้กับนครปฐมดูครับจังหวะฟาวล์
เข้าทั้งตัวเลยครับพิทักษ์พิมพ์แป้ พยายามจะชิงเล่นจังหวะแรกก่อนนะครับแต่อิโตะเองก็ เอาตัวบังแล้วพิงจังหวะ
ชลบุรีฉกบอลมาได้ครับสารัตพาบอลมาเปลี่ยนมาด้านซ้ายครับแล้วลูกนี้อามาดูถึงบอลด้วยครับ บอลอยู่ในกรอบเขตโทษอามาดูหักมาขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบดกันไปครับเคลียร์ทิ้งออกมาได้ สองประตูต่อศูนย์ครับคู่ของเราตอนนี้ชลบุรีบุกมาแล้วเปิดมาออกมาตัดไม่ได้ครับวัฒนชัยเข้ามาถมครับแล้วไหลมาที่อัปโบครับอัปโบมองหาเพื่อนอยู่ครับพาบอลมาในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาลูกนี้ยังดักไม่ได้แต่เคลียร์ออกมาก่อนครับมันยังไม่ขาดครับนครปฐมได้แล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้บอลไม่ตรงกรอบนะ
ดูก่อนนะครับบอลเข้าช่องมาที่เลสลี่อับโร ให้มายังติดเฉลิมพงศ์ครับอีกทีหนึ่งสกัดพิทักษ์ไม่ขาดโอ้โหแล้วตรงนี้เป็น
กล้องไรทีชัย
ก้องที่ชัยครับผม
ครับ
คือสี่ผมอาจจะคล้ายๆกันนะ
วันนี้เติมเกมขึ้นมาแล้วครับกิติพงศ์กิติพงศ์คืนกลับหลังมาที่อามาดูอามาดูอัตลาเปิดมาลูกนี้ยังเคลียร์ไม่ขาดยังได้อยู่เฟรตัสยิงลูกนี้แต่ว่าติดบล็อกครับบอลออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของ
เลยครับที่ตามมาประกบได้ยอดเยี่ยมมากอามาดูดึงจังหวะเปิดเข้ามาครับแต่เคลียร์ไม่ขาดนะครับทางศาสนาพงศ์แต่ยังตาม
บอ มาแบบประคองเพื่อได้ตามมาครับด้านขวามีอาทิตย์ครับ ตรงกลางมีกล้องนาทีชัยแล้วพาไปเองครับแล้วยังไงครับหางได้สายยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห หกคนนะครับแนวรับของชลบุรีเอาเลลิสอัปโบไม่อยู่สุดท้ายกดด้วยเท้าซ้ายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เลสลี่ค่อยๆลากขึ้นมา ไปถอยหมดเลยครับชลบุรีไม่เข้าประกบติดครับมีช่องแล้วดึงจังหวะกดซ้ายเลยครับตัวที่ใกล้สุดเป็นทางทรงชัยทองฉ่ำนะครับ คงจะไม่ได้คิดว่าเลสลี่จะหักเข้ามายิงแบบนี้นะครับเพราะว่ามีกล้องที่ชัยที่ทำทางไปด้วยครับดึงตัวประกบให้ครับ พอดึงประกบปุ๊บมีช่องแล้วซัดตรงนี้
แล้วยังได้อยู่ครับลูกนี้ ลีลาลีลาอย่างไรครับยิงเบาเกินไปอีกครับไปตรงตัววัฒนชัยครับ
ดูบอลของเฉลิมพงษ์เปิดมาสกัดไม่ดีครับสุดท้ายมาถึงลีล่าโอ้มีสามคนมา
มาดูครับไหลมาเฟรตัสเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วบอลโด่งมาลูกนี้ตัวหลังนี่โฉบชั่วโมงอยู่แล้วครับกฤษฎิ์แต่สุดท้ายกฤษฎิ์ไปทำฟาว
ในกรอบเพื่อทำประตู ตลอดเลยครับกาซิดิต ยังดีถอยลงมาทันนะครับ แล้วถึงบอลก่อน
มา อิโตะมีกองนาทีชัย ฉีกออกไปแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหเดโต้ยังปัดไม่ได้ครับโอ้โหไม่ปัดนี่น่าจะตรงตะข่ายนะครับ ครับไม่นั้นนี่ นครปฐมหนีไปสองประตูยากเลยนะครับชลบุรี
จริงๆปัญหามันเกิดจากเฉลิมพงษ์ที่ไปเสียตำแหน่งนะครับ แล้วทำให้อิโตะมีพื้นที่ในการลากเข้ามาครับไม่มีใครอยู่แล้ว
เราเปิดโด่งมาลูกนี้ได้มองออกมายังเก็บไปได้ครับแล้วสวนไม่ดีครับลูกนี้แต่ว่าเอาความขยันของมีลาลี่ครับวิ่งไปหาบอลแต่ว่าเจ้าตัวนี่มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ แล้วผู้ตัดสินคุณชัยฤกษ์งามสมครับ เป่าจบเกมการแข่งขันครึ่งแรกเลยครับ เกมการแข่งขันครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับคุณเฉลิมงามสมผู้ตัดสินนะครับเกมนี้เป่าเกมครับชลบุรีจะเปลี่ยนบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับในชุดสีน้ำเงินขาวนะโอ้โหยศกรไปช่วยเกมรับแล้วเตะทิ้งออกมาก่อนนะครับชลบุรีแล้วแม่นด้วยครับเอามาดูเก็บบอลไว้ได้โอ้โหโดนเตะครับโอ้โหแล้วจะโดนใบเหลืองที่สองหรือเปล่าครับนัททีน้อยวิไลนี่ครับโดนใบเหลืองไปก่อนหน้านี้แป๊บเดียวแล้วนี่ครับสุดท้ายไม่ถึงสอง
เลยครับบอลเปิดมาโด่งๆครับ แล้วเอามาดูโอ้โหจังหวะที่ แต่งหลอกแล้วครับไม่ไปซ้ายจะไปขวาแล้วไปพลาดพลาดอะไรครับ
มาดูอามาดูยังไงครับอามาดูเปิดมาโด่งๆแล้วได้มงโอ้โห ลูกนี้มงโด่งออกไปเองครับวิลเลียนลิล่า
กันเลยครับต้องละเอียดกว่านี้นะครับอามาดูเปิดมา อยู่ข้างหลังอาเมียรี่เชจินี่ด้วยครับแต่จังหวะเปิดแม่นจริงๆแล้วกลายว่าเปิดแล้ว
นครปฐมดักไว้ได้ครับพาบอลไปเองครับเลสเดียโบ สี่หนึ่ง ครับโอ้โหแต่ว่าเอาตัวรอดไปได้ครับเลสเดียโบพาไปกับเกโทษแล้วยิงลูกนี้แต่ว่าติดเซฟครับ ครองมาได้อยู่นะครับชลบุรีไหลมาตรงกลางลีล่าจะหาจังหวะและยิงลูกนี้บอลไปตรงกรอบอีกครับ วัฒนชัยครับดูครับจังหวะหาจังหวะยิงได้ครับ
โอกาสยิง
ฝากมา ยศกรตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับยศกรบุรพา
กันครับ เทียพัฒน์ให้บอลมาไม่มีใครเข้าประกบเลยครับยศกรลากมาซัดด้วยขวาครับแต่บอลสายแล้ว หลุดกรอบไปไกลเหมือนกันนะครับ
เล่นแบบปลอดภัยครับ ได้ไหมยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับโอ้โหกดด้วยเท้าขวาเต็มๆครับ
ประตูนอกกรอบแบบมา สองสามครั้งแล้วที่จะเป็นสัญญาณ
นุดุลเปิดมาใหม่โด่งๆมาแล้วโอ้โหโฉบไปมองเอ้า ยิงลูกนี้ของอามาดูติดโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้ดูครับสะใจครับ <laughs> วัฒนชัยพาลพงษ์ไหลโอ้โหสุดท้ายได้ไหมยศกรไม่ได้ครับโดนดักไปได้ครับนครปฐมไม่รีบครับตรงนี้โดนเสียบครับผู้ตัดสินเป่าฟาวล์
โนะครับพุ่ง ดูนี้ก่อนครับอาทิตย์เบิร์ก คือก็จะ
ครับ ดูที่ผู้ตัดสินจะต่อเวลาไหมสุดท้ายคุณเฉลิมงามสมครับเป่าจบเกมการแข่งขันครับชลบุรี เอฟซี ครับเปิดบ้านแพ้นครปฐมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
ประตูชัยจากคนนี้แหละครับเลสลี่อับโรนาทีที่สามสิบนะครับทำให้นครปฐมเอง
ธรรมทัศน์วินิตมานนท์ครับต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ